สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ อ่า
และวันเด็กด้วย
วันเด็กด้วย
โอ้โหสองวันรวมกันเลย
วันที่เท่าไหร่วันเด็ก
วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่
นี่
มกราคมนะครับ หกสิบแล้ว
น่ะ
เรามากันอ่านตอนนี้วันเด็กพอดีเลย
ใช่
เราไม่ได้ไปฉลองกันที่ไหนนะ
ไม่ได้ไปเรามาที่ G-Folk
<laughs> ตามไปฉลองวันเด็กนะ
ไม่
<laughs> โตแล้ว
โตแล้ว นี่เด็กนี่เด็กเด็ก
นี่มีน้องบิวนะครับ
ย้ายมีความย้ายตำแหน่ง
ย้ายไปฝั่งนู้นคนเดียวเลย ฉายเดียวเลยเหงาเลยน้องบิวเรา ใช่ไหมปาล์มเหงาไหมวงเรานี่หายไปคนนึงนะเหงาเปล่า
เหงาเปล่าคู่หูหายอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
ใครครับใครหายไป
หมีภูครับ
ไปไหนฮะ
ไปไปดีแล้ว
มา
ไปเรียนไปเรียน
อ๋อไปเรียนดีแล้ว
ครับ
เออ
ไปเรียนที่ไหนฮะ
ไปเรียนที่เอิ่ม
มันนึกนานไปด้วย
อเมริกาครับ
โอ้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอรัฐอะไรรัฐอะไร
เอิ่ม
ไม่
นิวออร์ลีนครับ
อ๋อไม่ใช่รัชโยธิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
เรียนอยู่ละละนิวออร์ลีน
ครับ
ไปเรียนต่อ เรามีเพลงมาฝากหมีภูด้วยเพลงอะไรครับ
เพลงคนทางนั้น
อ๋อ
นี่ของใครปาล์ม
จาก
Give My Project
โอ้โห
นี่ถ้าถามพี่ว่าของใครนี่พี่ไม่รู้เรื่องนะ
อ่านไม่ออก
ใช่
เล่นเลยเล่นเลยมีผู้รอฟังอยู่
อ่า ยามที่มองไปบนฟ้าทุกทุกครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้เธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเอาไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนที่นี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันถ้าเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ รู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน แล้วมีระยะทางที่มันกันเอาไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันเธอจะเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ อ่าบทเพลงฝากถึงหมีภู
โอ้โห
คนทางนั้นนี่
อื้อหือ
ความหมายลึกซึ้งกินใจ
แจ่มจะเด้มแจ่มว้าวเลย มีเพลงเดียวหรือเปล่าครับ เรากลับมาครั้งนี้
ไม่ค่ะวันนี้กลับมาขึ้นปีใหม่
อ๋อ
เราต้องมามากกว่าหนึ่งเพลงแน่นอน
ปีที่แล้วก็มากกว่าหนึ่งเพลงนะ
<laughs> ก็พูดให้มันดูดีไง
สองเพลงเลยสองเพลงเลย เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่ง
ใช่สองเพลง เป็นเพลงอะไรต้องติดตาม
ติด ครับผม ติดตามได้ที่ไหนปาล์มนี่ทำ หน้าที่
G-Folk Music Club ครับ
นี่
ปกติจะเป็นหมีภู
ใช่
นี่คู่หูเขาต้องรับหน้าที่แทน
คู่หู
ดู
สืบสานต่อ
<laughs> G-Folk Music Club ใช่ไหม
ครับ
ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเจอกัน เอาเลยเดี๋ยวขอซ้อมก่อน
ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม